ปิดตลาดนักเตะวันสุดท้ายที่น่าสนใจมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมเมสันโฮเกตเซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษวัย 27 ปีของเอเวอร์ตันมาใช้งานจนจบฤดูกาลบอร์นมัธยืมเอลเนสอูบานกองหน้าทีมชาติตุรกีวัย 26 ปีของเกตาเฟ่มาใช้งานจนจบฤดูกาลพวกออปชั่นซื้อขาดที่ 16 ล้านยูโรนอตติงแฮมฟอเรสต์คว้ามัตเซลผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมวัย 31 ปีจากสตาร์บูด้วยราคา 6 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 ฟูแล่มยืมอัลบาโด โบรยากองหน้าทีมชาติอัลเบเนียวัย 22 ปีของเชลซีมาใช้งานจนจบฤดูกาลโดยมีค่ายืมที่ 4 ล้านปอนด์ท็อตแนมฮอตสเปอร์คว้าลูคัสเบิร์กวาลกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีทีมชาติสวีเดนมาจากเยอร์กาเดนด้วยค่าตัวมากกว่า 10 ล้านยูโรส่วนรายละเอียดของสัญญายังไม่เป็นที่เปิดเผย เบยาริวคว้าเบดองตราโอเล่ปีกทีมชาติบูกินาฟาโซวัย 29 ปีจากแอสตันวิลล่ามาแบบไร้ค่าตัวโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงจบฤดูกาลเรอัลเบติสคว้าพาโบฟอร์นาวกองกลางตัวรุกสเปนิชวัย 27 ปีจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยราคา 8 ล้านยูโรส่วนรายละเอียดของสัญญายังไม่เป็นที่เปิดเผยบาเยิร์นมิวนิกยืมไบรอันซาราโกซาปีกจอมพลิ้วชาวสเปนิชวัย 22 ปีของกรานาดามาใช้งานจนจบฤดูกาลก่อนที่นักเตะจะย้ายมาซบเสือใต้แบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ด้วยสัญญาที่จะสิ้นสุดจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2029 โอลิมปิกลียงยืมซาอิดเบลลามาปีกจอมเทคนิคชาวอัลจีเรียวัย 28 ปีของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาใช้งานจนจบฤดูกาลพวกออปชั่นซื้อขาดที่ 12 ล้านยูโรควีนพาร์คแรนเจอร์ยืมไอแซคเฮกองกลางชาวอังกฤษวัย 28 ปีของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาใช้งานจนจบฤดูกาลแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมบิลลี่ดูเมดิโอเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย 21 ปีของลิเวอร์พูลมาใช้งานจนจบฤดูกาล FC โคเปนเฮเกนคว้านูอาอเล็กซ์นูลาสันผู้รักษาประตูทีมชาติไอซ์แลนด์วัย 28 ปีที่ยกเลิกสัญญากับอาร์เซนอลมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวและโอลิมปิกลียงยืมโอเลลมองกาล่ากองกลางตัวรับชาวเบลเยียมวัย 32 ปีของนอตติงแฮมฟอเรสต์มาใช้งานจนจบฤดูกาลพวกออปชั่นซื้อขาดที่ราคา 15 ล้านยูโร